อัสสลามุอะลัยกุมครับสวัสดีวันเสาร์ที่ 12 ธันวาคมนะครับพ.ศ. 2563 ขณะนี้ก็เป็นเวลา 17 นาฬิกานะครับ 15 นาทีได้นะครับหรือ 5:15 เอาวันนี้ก็ ที่ตกลงกับลูกค้าไว้ว่าจะเอาไม้ไซส์กระถาง 11 นิ้วที่ยังมีทั้งหมดนะครับ จะมานำเสนอ ก็ของเมื่อคืนกระถาง 11 นิ้วที่มันเป็นตอลีลาครับ ก็ยังมีต้นที่2นะครับใครที่อยากจะเอาตอลีลาไปทำไปเลี้ยงนะ ก็มีต้นที่2ที่4ที่5ที่9ที่10นะครับยังอยู่นะครับตอลีลาเมื่อคืนนะครับที่เป็นไซส์11นิ้วนะครับ แล้วก็ไซส์11นิ้วก็ยังอยู่นะครับก็ท่านใดชอบไม้ต้นใหญ่นะครับเอาไปใส่กระถาง1ปี๊บนะครับกระถาง1ปี๊บหรือว่า ไม่มี1ปี๊บก็16นะครับกระถาง16นิ้ว18นิ้วครับได้หมดเลย ครับก็ยังอยู่นะครับก็ขายแค่ต้นละ800ครับขอค่าส่ง150นะครับก็ต้นใหญ่ๆทรงสวยๆเลยก็กำลังให้ดอกก็เข้าไปดูได้เลยนะครับ แล้วก็ของเมื่อเช้าก็4ต้น500ก็มีชุดที่3กับชุดที่4นะครับลูกค้ายังไม่ได้รับไป แล้วก็3ต้น500ก็เหลือชุดที่3อีกชุดเดียวนะครับครับท่านใดสนใจก็เข้าไปทักทายเข้าไปดูได้ครับ ก็มีเมื่อคืนกับเมื่อเช้าที่ยังอยู่นอกนั้นก็หมดละ ครับเอาเดินมาตั้งนี่เดี๋ยวจะเอาไซส์กระถาง11นิ้วนะครับมานำเสนอนะครับแป๊บหนึ่งนะครับ มาเลย ต้นที่1นะครับ <laughs> ใบจะเหลืองหน่อยรดน้ำมั่งไม่รดน้ำมั่งตามภาษาผมอะ อ่ะ จะให้เห็นชัดๆหน่อย ยังไงดีนี่ ต้นที่1ต้นที่1อันนี้เป็น ดอกตัวใหม่นะ ชมพู ผีเสื้อ ดอกอาจจะยัง ดอกเพิ่งจะบานอะเนี่ยดอกเพิ่งจะบาน เห็นชัดไหม เดี๋ยวผมจะพยายามให้ดูนะนี่ ชมพูผีเสื้อนะครับนี่ เนี่ยครับชมพูผีเสื้อ ดอกเพิ่งจะบานก็เสียบ3นะครับก็อยู่ในกระถาง11นิ้ว รากกิ่งก้านทรงก็ใช้ได้อุ้ย นี่ต้นอะไรอ่ะนี่ครับ ครับนี่ข้างหลังมีหน้าทองให้ด้วยนี่ เส้นนี้ ครับก็ท่านใดสนใจก็ทักทายมาครับ <laughs> จะ แดดมันแรงครับ บางทีก็ไม่ได้รดน้ำรดก็รดไม่ถึงรดไม่เต็มที่ครับรดผ่านๆรีบๆรดครับ เนี่ยครับเนี่ย เป็นชมพูตัวใหม่ ครับต้นที่1นะครับต้นที่1 ต้นที่1นะครับ เป็นตัวชมพูผีเสื้อครับกิ่งก้านดีทรงดีโขดดีนะครับใช้ได้เลยครับต้นที่1ก็เพิ่งให้ดอกเพิ่งแทงดอก ต้นที่2อุ๊บ อันนี้ใหญ่ๆ เป็น เหลืองราชันนะครับต้นที่2ครับเป็นเหลืองราชันขยับไปใกล้ๆหน่อย มันจะทำไงให้ชัดๆนี่เหลืองราชันนะครับ กิ่งก้านดีทรงดีโขดดีครับต้นละ400นะครับขอค่าส่งต้นละ80นะครับ ครับก็รับ3ต้นก็ขอ1,000นะครับขอค่าส่ง150นะครับนี่ต้นละ400นะครับเสียบ1 2 3 4 4เสียบ กิ่งก้านดีทรงดีโขดดีครับต้นที่2ไป เดี๋ยวเอาเลขออก เดี๋ยวจะได้เห็นง่ายๆต้นที่3ก็เป็นไฉไลนะครับต้นที่3เป็นไฉไล นี่ไฉไลดอกตัวนี้นะ เป็นไฉไลครับ ก็โขดใหญ่ๆต้นสวยๆเดี๋ยวเขียนก่อนเดี๋ยวลืมอีก3นะครับเป็นไฉไล ครับกิ่งก้านดีทรงดีครับโขดสวยใหญ่ ดอกกำลังมาใบก็น้อยไปหน่อย <laughs> มันโดนแดดจัดแล้วผมก็รดน้ำบ้างไม่รดน้ำบ้างครับต้นที่3นี่ครับเป็นไฉไลนะครับ ท่านใดชอบก็ ทักทายมา ครับก็ ต้นละ400นะครับ3ขอค่าส่งต้นละ80 บาทก็ใครรับ3ต้นก็ขอ1,000ขอค่าส่ง100นะครับต้นที่4เป็นชมพูตัวนี้ ดอกบานแล้วนะครับ ก็เป็นเสียบ2กิ่งเพิ่งมานะแต่โขดใหญ่ ต้นที่4นะครับกิ่งมันเพิ่งมา ครับแต่โขดเต็มเต็มล้นล้นกระถางแล้วนะครับท่านใดชอบก็ทักทายมาต้นที่4อันนี้นี่คือใหญ่โตเนี่ยไปเลี้ยงไปใส่ปุ๋ยสูตรเสมอก็กิ่งมาบุ้มบั้มบุ้มบั้มแล้วครับ คือความใหญ่ของโขดมันใหญ่มากเนี่ยเต็มกระถางแล้วนี่ครับนี่ดอกมันนะครับต้นที่4ต้นที่5ต้นที่5ตัวนี้ ครับ ตัวนี้นะ ชมพูนี้สวยมากสวยมาก ชมพูนี้นะครับสวยๆเลยต้นที่5สวยทีเดียวเชียวแหละนี่ครับท่านใดชอบก็ทักทายมานะครับ ต้นที่5นะครับ สวยสวย สวดส่งองค์เอลดี5ต้นที่6อันไหนอ่ะ นี่ผมก็มีไม้กลมๆนี่ <laughs> กลมเป็นลูกฟักเลยนี่เพิ่งเสียบติด เพิ่งเสียบติด นะครับ เพิ่งเสียบติดนี่กลมเป็นลูกฟักเลยผมก็ยังไม่ได้ตัดแต่งอะไรตอนแรกกะจะเอาไว้เลี้ยงเองอะลงนำเสนอลูกค้าก่อนนี่กลมอย่างนี้เลยนะนี่เพิ่งเสียบติดเพิ่งมาเลยตอนแรกกะจะไปเลี้ยงเองก็เอ้ย เดี๋ยวลูกค้าจะบอกว่าไม่มีเลยเหรอไอ้ มีแต่ลีลากลมๆไม่มีเนี่ย ผมบอกกับมีกลมๆอย่างเงี้ยมีหลายต้นด้วย แต่ว่าอันนี้เพิ่งเสียบได้แล้วมันใหญ่ได้ส่วนใหญ่จะเป็นแบบอยู่ในเพิ่งขึ้น12นิ้วขึ้นจาก8มันก็เลยแบบยังไม่เต็มที่อันนี้เต็มที่แล้วเนี่ย ใช้ได้แล้วเพิ่งเสียบติดเดี๋ยวเพิ่งเสียบมาเลยกิ่งก้านเนี่ยดอกยังไม่มาเลย กิ่งก้านมาแล้วนี่กลมดุกๆอย่างนี้เลยนะใครชอบแนวแบบนี้กลมๆไปเลี้ยงหน่อยใส่ปุ๋ยออสโมโคสอะครับสูตร13 13 13อ่ะ ปุ๋ย3เดือนอ่ะหรือปุ๋ยที่ผมผสมเองก็ได้กิ่งก้านก็มาดีละ หรือไม่ก็ปุ๋ยเม็ดสีฟ้าปุ๋ยสูตรเสมอ เนี่ยกิ่งก้านก็มาดีแล้วไม่ต้องอะไรมากเนี่ย โขดก็เก๋าๆด้วยนะแล้วก็เนี่ยครับกลมเป็นลูกเงี้ยเลยกลมเป็นลูกบอลเลยเนี่ยกลมดิกๆเนี่ย ใครชอบก็ทักทายมาครับต้นละ400นะครับขอค่าส่งก็ ต้นละ ไว้ฝั่งนี้ไว้ฝั่งนี้ต้นละขอค่าส่งต้นละ80 บาท ต้นที่7เป็นขา ต้นที่7นะครับเป็นตัวนี้ นี่สวยๆดอกกำลังมา ได้ชอบตัวนี้ก็ทักทายมาครับสวดทรงองค์เอวดีทรงสวยๆเนี่ยครับต้นที่7ต้นที่7นะครับท่านใดสนใจก็ทักทายมาครับนี่ต้นที่7สวยๆเลย ที่7นี่ กิ่งก้านดีทรงดีโขดดีครับหมุนอีกทีโชว์ตัวหน่อย ที่7ที่7ไม้ ไซส์12 นิ้วต้นละ400มันก็ไม่มีอะไรมากนะมันก็เอาแค่พอประมาณ ต้นที่8อันนี้ก็เป็นราก นี่ก็ยังไม่เต็มที่ก็ยังขึ้นไปเป็นลีลาไม่ได้ก็ ประมาณเล่นรากครับแต่มันยังไม่ได้เต็มที่ยังไม่สวยก็เลยขายเป็นไม้ไซส์นี้ไปสีชมพูนะครับ กิ่งก้านดีทรงดีโขดดีใช้ได้เลย ครับต้นที่8นะครับต้นที่8เป็นดอกสีชมพู สีชมพูอะไรก็ไม่รู้เนี่ยครับสวยๆก็เป็นไม้ทรงเล่นรากใครจะทำเป็นไม้ทรงเล่นรากก็ได้ครับแต่ว่ามันยังไม่ใหญ่ รากมันก็ยังไม่หนักแน่นเท่าที่ควรก็เลยขายเป็นไม้ราคานี้ครับขายเป็นไม้แบบธรรมดาธรรมดาไปครับต้นที่8นะครับนี่ แล้วส่วนทรง OM ก็ใช้ได้นะคือเอาความใหญ่ความอะไรมันก็โอเคนะต้นที่8ต้นที่9 ก็ต้นนี้ก็นำเสนอไปแล้วนะครับ ก็เป็นตัวดอกตัวใหม่เหมือนกันแต่นี่มันเป็นสีของตอ นะสีชมพูนี่เป็นสีของตอนะครับก็ใครไม่ชอบก็ไปตัดออกนี่เป็นดอกตัวใหม่เหมือนกันดอกตัวใหม่เหมือน ตัวเนี่ยตัวต้นที่หนึ่งอะครับเป็นอะไรนะ ชมพูผีเสื้อนะครับนี่เป็นหน้าทองปานๆปื้ดๆเลยนี่สีทองอย่างนี้เลย ก็หันด้านนี้ออกหน้าบ้านเลยครับสวยมากเป็นปื้นอย่างนี้เลย โอ้สวยจริงสวยจริงเนี่ย ก็ต้นที่9นะครับก็เป็นตัวใหม่ดอกผีเสื้อตัวใหม่แต่ว่าดอกยังไม่มาเพิ่งแทง ตูมมีสีของตอนี่มาก่อนเลย ครับต้นที่9นะครับก็สวยดีสูงใหญ่ ใช้ได้เสียบเยอะเสียบ5ต้นที่9นะครับ ต้นที่10ใหญ่ๆเป็นแดงอุดมทรัพย์ ต้นที่10นะครับเป็นแดงอุดมทรัพย์เสียบ3ตรงนี้ก็เคยลงแล้วแหละแต่ว่ายังลูกค้ายังไม่รับผมก็เอามาลงใหม่เอามารวมๆกัน นี่ครับเป็นแดงอุดมทรัพย์เสียบ3ต้นนี้ต้นใหญ่ต้นนี้ต้นใหญ่กิ่งก้านดีทรงดีโขดดีครับ กิ่งก้านเพิ่งมาก็เดี๋ยวรอมันตีพุ่มอีกหน่อยครับก็จะสวยขึ้น อันนี้มันคือเพิ่งเสียบได้ก็ยังแบบยังไม่ค่อยเต็มฟอร์มเท่าไหร่ ก็ขายราคานี้ไปเลยครับลูกค้าไปก็ ขึ้นใส่กระถางครึ่งปี๊บได้นะครับ14 16นะครับครึ่งปี๊บได้เลย ครับมันโขดมันใหญ่แล้วขึ้นครึ่งปี๊บง่ายกว่าใส่กระถาง12เหมือนเดิมไม่ไหว ครับต้นที่10นะครับ ต้นที่11ครับอันนี้ก็เป็นแสงจันทร์ ใหญ่ๆอึ๊บต้นที่11นะครับ ใบร่วงดิไม่ค่อยได้รดน้ำเท่าไหร่ตรงนี้รดก็รดน้อยครับรดแบบผ่านๆต้นที่11เนี่ยครับต้นที่11มีหน้าทองตรงนี้ด้วยเป็นแต้มๆนะครับต้นที่11กิ่งก้านดีทรงดีโขดดีครับสวยๆใหญ่ๆ ใหญ่โตมโหฬารครับต้นที่11นะครับ เนี่ยครับสูงใหญ่มากสูงใหญ่มาก ต้นที่12เป็น นี่อันนี้ก็เล่นลากลีลาสวยๆเหมือนกัน ต้นที่11ต้นที่11เป็นต้นไปนี้ขาย500นะครับขาย500ขอค่าส่ง80ก็เป็นต้นสูงใหญ่ครับเป็นไม้สูงใหญ่จะมีลำต้นสูงใหญ่กว่าเขา เนี่ยครับเกินเฟรมหมดเลยเนี่ยครับจะสูงใหญ่ไปใส่กระถางครึ่งปี๊บอะไรทรงสวยแล้วก็ลีลารากสวย ครับ ไม่เหมือนกับตอลีลานั้นก็สวยนะครับแต่ว่ามันจะเตี้ยกว่าอันนี้จะเป็นไม้สูงใหญ่สูงใหญ่แล้วก็มีลีลาด้วยครับ ผมก็จะขายตั้งแต่เมื่อวานแล้วแหละอันเนี้ยแต่ว่าแบบมันเต็มแล้วมันเมื่อวานมันลง10ต้นก็เยอะแล้วมีไม้14เนี่ย ต้นที่12ก็สูงใหญ่ครับนี่มันจะแตกต่างกว่าไอ้พวก ขายต้นละ400ชัดเจน ต้นที่13นี่ นะครับทรงองค์เอวดีทรงสวย นะแป๊บนึงราก โผล่ขึ้นมาอีกพอผมยกโชว์โขนหน่อยรากก็ ทิ่มขึ้นมา <laughs> แบบไม่มีเหตุผลก็ลูกค้าไปตัดออกแล้วกันนี่ ต้นที่13นะครับ ก็ทรงเอี้ยวเอี้ยวเอียงเอียง ก็มีราก1 2 3 4 4วงวนให้เล่น ใครที่แบบชอบแนวเนี่ยแบบทำรากก็เอาไปทำดูใครที่ทำไม่เป็นก็ลงเหมือนเดิมเนี่ยครับเห็นรูปยังไงก็ไปถึงก็จับลงเหมือนเดิมอย่างนั้นนะหรือใครที่ชอบทำเพิ่มเติมก็ทำได้นี่นะครับนี่ดู ฝั่งนี้ก็จะมีรายละเอียด มันจะมีรายละเอียดนี่ผมให้ดูใกล้ๆกดลงมา เนี่ยครับมันจะมีรายละเอียดเห็นไหม ต้นที่13นะครับนี่ดูรากมีหน้าทองให้ด้วย เนี่ย จะมีรายละเอียดแบบนี้นะครับเนี่ยไปถึงก็ไปลงเหมือนเดิม แล้วก็เปิดรากหน่อยยกขึ้นสัก2 นิ้วครับรากเส้นนี้คงต้องตัดออกเนี่ยรากเล็กๆตัดออกหมดเลยให้เหลือแต่รากเส้นใหญ่ให้มันวิ่งอย่างนี้ ให้มันทะแยงไปอย่างนี้เห็นไหม ก็กิ่งก้านดีทรงสูงใหญ่ใช้ได้ นะครับปึ๊บ ยกขึ้นมาหน่อย ต้นที่13ปึ๊บ สุดท้าย อันนี้ก็สวย ผมจะลงขายตั้งแต่เมื่อวานแล้วแต่มันแบบโอ้ยนั้นมันเยอะแล้วก็ลงวันนี้มั่งนะครับ นี่ก็สวย ดู นี่ใหญ่นะใหญ่สูงใหญ่เลย ต้นที่14นี่ทรงเหมือนมัน ใครจะมองเป็นเหมือนผมเป็นเหมือน พุ่งขึ้นฟ้าเนี่ย ดูด้านนี้ก็สวยเห็นไหมขึ้นมาอย่างนี้ ขึ้นมากิ่งก้านดีทรงดี ก็เป็นเหลืองราชันนะครับนี่เป็นไงส่วนทรงองค์เอว เนี่ยครับ สวยๆรายละเอียดเยอะรายละเอียดใช้ได้นี่ดูใกล้ๆไม้ตอลีลาต้องดูใกล้ๆ เนี่ยครับ มีรากให้เล่นเยอะเห็นไหมต้นที่14สวย ก็ ของเมื่อวานกับของวันนี้ก็สวยไม่แพ้กันอ่ะก็คือเมื่อวานลงไม่หมดก็เลยมาลงวันนี้เพิ่ม นี่ก็ต้นที่14สวยทีเดียวครับตอลีลาก็จะต้องช้าหน่อยครับเพราะว่าจะได้เห็นรายละเอียดนี่ ด้านนี้เป็นหน้าไม้ก็ได้ นะครับ ด้านนี้เป็นข้างนี่ด้านนี้เป็นหน้าไม้ก็ได้นี่ด้านนี้เป็นหน้าไม้จะชัดกว่าเพราะมันจะเห็น ส่วนทรงองค์เอวนะครับต้นที่14ยกกล้องขึ้นมา ครับก็สวยนี่ครับต้นที่14โอเคอุ้ยยก ก็มี 14 ต้นนะครับ ที่ สวยๆที่รอลูกค้ามารับไปนะครับ อ่ะมี3ต้น500มาหน่อยมา3ต้น500ชุดที่1นะครับอ่ะมา3ต้น500ชุดที่1มี2ชุด เป็นเหลืองราชันเสียบ4กิ่งก้านดีทรงดีสวยๆเลยเหลืองราชันเสียบ4นะครับก็สวยๆกดลงหน่อย เนี่ย จะได้เห็นนี่มันเต็มๆหน่อยไม่ ไกลเกินอ่ะดันมาใกล้ๆนี่ครับเป็นเหลืองราชันทรงสวยๆนะครับต้นที่1นะครับ3ต้น500นะครับ ต้นที่2โอ้อันนี้ ใหญ่มากอะ ใหญ่มาก ที่2นี่ เสียบเยอะเสียบ4อ่ะ ใหญ่มาก ตัวทรงองค์เอวใหญ่มากอันนี้เสียบไม่ติดข้างหลังเสียบไม่ติดกิ่งนึง สูงใหญ่สวย นะครับ ต้นที่2นะครับในชุด3ต้น500นะครับ ต้นที่3เป็นชมพูทรัพย์เจริญ นะครับอันนี้ทรงองค์เอวใหญ่เดี๋ยวผมเอาดินใส่ก่อน ไม้มันซุดเนี่ยดูรากทะลุตูดแล้วไม้มันซุดไม้มันซุด ไม้มันไม่ได้ ใส่อะไรเลยไม่ได้เติมดินไม่ได้เติมอะไรมันก็อยู่มันได้ให้ปุ๋ยให้อะไร ถ้าอยู่ในเครื่องปลูกมันมีปุ๋ยมีอะไรกินอยู่แล้วอ่ะมันก็ ไม่ค่อยได้สนใจมันก็อยู่ข้างๆบ้านก็ได้เวลาก็เอามาขายเนี่ย พอแทงดอกก็ขายเลย เนี่ยพอยกขึ้นมาแล้วสวยเห็นไหมเต็มละ ตะกี้มันซุดลงไปมันดูแบบไม่สวยอ่ะมันดูแบบอุ้ยมองไม่เห็นอะไรเลยนี่ต้นนิดเดียวพอตอนเนี่ย พอยกขึ้นมาเนี่ยแค่เนี้ย สวยเลยต้นเบิ่มเลย แค่นี้เองไม้พอมันซุดแล้วมันดูเล็กเนี่ยเติมดินขึ้นมาของลูกค้าทุกท่านก็เหมือนกันนะครับไม้ซุดเนี่ยไม้จมอย่างเงี้ยยกขึ้นมาแล้วก็เอาดินเติมลงข้างล่างแล้วเอาต้นไม้วางแล้วก็พูนดินใหม่ ไม้ก็จะโตขึ้นมันก็เหมือนแบบได้เปลี่ยนดินใหม่เปลี่ยนอะไรเหมือนได้อาบน้ำแต่งตัวใหม่ครับก็จะสวยขึ้นเนี่ย อันนี้ก็จะแบบเดี๋ยวดอกมันก็จะแทงพาวกว่านี้อีกเพราะว่าใส่ดินเข้าไปใหม่ใส่เครื่องปลูกเข้าไปใหม่ให้รากมันหากินได้อีก ครับก็ในที่ดินทิ้งๆนี่ไม่ใช่ว่า เนี่ยพอถอนต้นไม้แล้วทิ้งๆนี่ไม่ใช่ว่ามันจะหมดประโยชน์มันยังใช้ได้ดีนะครับแต่ว่า คือผมจะ ทำใหม่ขึ้นมาเลยเพราะว่าต้องการอะไรที่มัน 100% มันจะได้ให้ดอกให้อะไรที่มัน 100% อันนี้มันคือเหลือประมาณ6 70 80 60 70 80อยู่ประมาณเนี้ยครับก็ทิ้ง ก็บางทีก็โกยไปใส่เนี่ยอย่างเงี้ยโกยใส่อันเนี้ยบางทีเดินผ่านๆแล้วต้นไม้ต้นไหนมันทรุดก็โกยดินที่พื้นเนี่ยแหละครับ โปะลงไป ผมไม่ได้อะไรมากใครที่มาบ้านผมก็จะเห็นดินเต็มเลยกองทิ้งตรงนั้นตรงนี้ตรงนู้น ใครจะเอาก็โกยไปก็ไปปลูกต้นไม้สวยเพราะว่ามันดินมันอนุพันธ์ของดินอะปุ๋ยอะไรมันเต็มไง ชุดที่3ต้น500ชุดที่1นะครับผ่านไป3ต้น500ชุดที่2มา นี่ใหญ่ๆ เป็น พลอยชมพูนะครับต้นชุดที่2นะครับ3ต้น500 12ใหญ่ๆกิ่งก้านดีทรงดีโขดดี เป็นพลอยชมพูเดี๋ยวให้ดูใกล้ๆนี่ ตัวนี้ สวย สีสันสวยนะครับเป็นพลอยชมพูนะครับต้นที่1ไป3ต้น500ต้นที่2เป็น มาแล้วครับ ด่างหินอ่อน สวยมากโขดเสียบ2โขดใช้ได้ ชุดที่2นะครับดอกกำลังมาเป็นด่างหินอ่อนนะครับ ไป แล้วก็ต้นที่3ก็เป็นพลอยชมพูเหมือนกัน อยู่ไหนกล้อง กลัวมองกล้องไม่เห็นเนี่ยครับก็เป็นพลอยชมพูเหมือนกัน แต่ต้นนี้ สูงใหญ่ยาวยาวเบื่อยเบื่อย <laughs> เกินเฟรมถอยใครจะตัดกิ่งไปเสียบก็ได้นะครับกิ่งยาวใช้ได้แล้วเอาไปเสียบเพิ่ม ก็เป็น3ต้น500เหมือนกันนะครับใครสนใจก็ ทักทายมา ก็ของเมื่อเช้าก็ยังมีชุดที่3นะ3ต้น500เหมือนกันของตอนเย็นก็มีมาอีก2ชุดนะครับ ครับสำหรับวันนี้ก็มีมานำเสนอเท่านี้ครับท่านใดสนใจอันไหนแบบไหนชอบตรงไหนก็ทักทายมา ก็ดูคลิปเมื่อคืนนะครับเก่ากว่านี้ไม่ต้องดูแล้วคลิปเมื่อคืน เมื่อเช้าแล้วก็วันนี้นะครับตอนนี้นะครับเก่ากว่านี้ก็คงไม่ต้องดูแล้วเพราะมันไม่มีอะไรแล้วเพราะว่าขายไปหมดแล้วลูกค้ารับไปหมดแล้วครับสำหรับวันนี้ก็นำเสนอเท่านี้ครับขอบคุณท่านลูกค้ามากๆนะครับที่ให้การสนับสนุนชวนชมบังโตนะครับ แล้วก็ขอบคุณลูกค้าทุกท่านมากๆนะครับที่ให้การสนับสนุนน้ำมันเหลืองแม่อ้อยนะครับก็ อากาศเดี๋ยวร้อนเดี๋ยวหนาวเดี๋ยวฝนตอนกลางคืนหนาวนี่อึมครึม ครับกลางวันก็แดดแรงก็ดูแลรักษาสุขภาพกันด้วยนะครับก็ห่วงใยกันรักกันนะครับ ดูแลกันให้ดีมีอะไรก็ถามไถ่สอบถามกันมีอะไรก็ช่วยเหลือเกื้อกูลกันนะครับสังคมจะได้น่าอยู่แล้วก็ สิ่งที่ดีที่สุดคนที่รักที่สุดก็คือคนในครอบครัวนะครับก็ให้ความสำคัญกับครอบครัวให้มากที่สุดครับครับสำหรับวันนี้ก็เท่านี้ครับขอบคุณมากๆครับสวัสดีครับ